สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์นะครับ งานแรกกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้อง ม่วนหลายม่วนหลาย ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าถ้าสิได้มางานหยังตอนนั้นก็คือยังบ่รู้นะครับพี่น้องแต่ว่าหัวหน้าผู้อื่นมากับมาก่อนนะครับ ออกงานงานแรกกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ พี่น้อง ตอนนี้เอกอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษไปบ่พ้นจังหวัดศรีสะเกษคือเก่านะครับ เป็นคนศรีสะเกษกันยังต้องอยู่ศรีสะเกษเหมือนเดิมตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานนะครับ เดี๋ยวยังไงเอกจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นเอียงจังใดนะครับ หมายถึงว่าบรรยากาศภายในงานนี่แหละจะเป็นประมาณใดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้มีกลองยาวมีเวทีหมอลำซิ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะมาในรูปแบบไหน ตื่นเต้นพี่น้องออกงานแรกบ่รู้ว่าเพิ่นสิพามาเฮ็ดอิหยัง <coughs> ป๊าดนี่ต้นบักค้อเพิ่นพากันต่อยบักค้อแม่นบ่เอิ้นว่าบักค้อบ่นี่ใช่ไหมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ กลองยาวจบแล้วบ่หั้นไปถ่ายคลิปกลองยาวมาเดี๋ยวสิเอาลงคลิปสั้นๆให้เบิ่งในเรียวนะครับ ที่วู้รถอัน <coughs> เวทีมาแล้ว แต่ว่าพากันมาตั้งแต่9โมงนะครับ ตอนนี้ก็9:40แล้วไม่รู้ว่าหมอลำจะเล่นตอนไหนคุณมีฮอดร้านขายลูกชิ้น <laughs> ได้ออกงานแล้ว หลังจากที่ปิดวงไปประมาณ4-5มื้อก็ได้ออกวงต่อเอ้ยได้ออกงานต่อเลยนะครับ นี่แหละบรรยากาศงานนะครับ ยังไม่มีอะไรอยู่ที่วัดบ้านโนนเรืองนะพี่น้องวัดบ้านโนนเรืองอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเจอกันได้นะครับ มาพ้อกันกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศงานต่อไปจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลำลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ